ยุคหินแบ่งเป็น3ยุคมีอะไรบ้าง
ยุคเก่ายุคใหม่ยุคหินอ่อน
ผิดค่ะ
ยุค หินเก่าหินใหม่ยุคสำริด
ผิดค่ะ
ยุคหิน ยุคเสา ยุค
ยุคหินเก่าหินกลางและหินใหม่ผลไม้อะไรวิตามินสูงที่สุด
มะขามป้อม
ถูกต้องค่ะทุกๆกี่ปีดาวศุกร์จะโคจรเข้าใกล้โลกมากที่สุด
180 ปี
แปด
ถูกต้อง ร่างกายของมนุษย์มีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น
216
ผิดค่ะ
206
ถูกต้องค่ะ ดาวซินโดรมเกิดจากโครโมโซมคู่ไหนที่เท่าไหร่ผิดปกติ
คู่ที่18ผิดปกติ
ไม่ เธอมี
กูเลยสู่แรงงานของ18แรงงานของ
เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่
ถูกต้อง